โครงการดีๆนะคะของทางด้านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะคะ
ครับ
ร่วมกันกับ 66 เครือข่ายภาคีนะคะยกระดับช่วยเหลือเด็กนอกระบบรวมถึงคุณครูนอกระบบด้วยกิจกรรมนี้เป็นอย่างไรไปติดตามกันนะคะ
เด็กนอกระบบก็มี 35,000 คนนะครับส่วนครูนอกระบบก็ 3,700 คนด้วยกันนายสุภกรบัวสายผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศบอกนะครับว่าในการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อชี้แจงแนวคิดและแนวทางการขับเคลื่อนแผนงานพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษาปีงบประมาณ 2563 ว่ากสศได้สนับสนุนโครงการพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษาแก่องค์กร 66 องค์กรภาคีเครือข่ายทั่วประเทศครอบคลุม 74 จังหวัดพัฒนากลุ่มเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาที่มีฐานะยากจนเข้าไม่ถึงการศึกษาตั้งแต่ 2 ขวบไปจนถึง 25 ปีกว่า 35,000 คนด้วยกันนะครับค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาทั้งแบบในห้องเรียนและนอกห้องเรียนหรือการพัฒนาทักษะอาชีพตามความต้องการและศักยภาพของเด็กๆมีองค์กรภาคีเครือข่ายเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับซึ่งกสศสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายครูนอกระบบกว่า 3,700 คนด้วยครับ
ด้านศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับนะคะที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศกล่าวนะคะว่าการปฏิรูปการศึกษาไทยเนี่ยมีความล่าช้ากว่า 20 ปีเลยค่ะจึงมีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะจนทำให้มีเด็กยากจนด้อยโอกาสมากกว่า 3.7 ล้านคนแล้วครูที่อยู่นอกระบบเนี่ยก็ไม่มีสวัสดิการไม่มีความมั่นคงในวิชาชีพโครงการนี้ล่ะค่ะจึงเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของครูนอกระบบให้ดีขึ้นด้วยซึ่งกสศนะคะก็จะทำให้เป็นระบบทำในเรื่องของชุดความรู้ขับเคลื่อนไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้แล้วก็จะทำให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาที่ยั่งยืนด้วยล่ะค่ะพี่หนึ่งคะ
ครับ